สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ บริษัทของท่านผู้ฟังมีระบบการดูแลพนักงานที่มีฝีมือเก่งๆ พวกนี้มีไหมครับ เราควรจะเก็บรักษาพนักงานแบบไหนในบริษัทเรา พอดีเมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วฮะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับ HR นะของบริษัทหนึ่ง ซึ่ง เขาเองเขาก็ค่อนข้างกังวลกับเรื่องของการบริหารคนเก่งในบริษัทของเขาเองนะครับว่าในบริษัทเนี่ยผู้บริหารเองส่วนหนึ่ง ผู้จัดการส่วนหนึ่งเองเนี่ยมองค่อนข้างจะสวนทางกับหลักการแนวคิดที่ประกาศไว้ ก็คือเขาพยายามที่จะบอกว่า องค์กรเราเนี่ยจะเน้น talent management เขาก็พยายามที่จะมีระบบที่จะพัฒนาคนที่มีฝีมือให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของทำ IDP มีการส่งไปฝึกอบรมพัฒนาต่างๆ เพื่อทำให้พนักงานที่มีผลงานที่ดีเนี่ยได้เติบโตแล้วก็เก่งขึ้นไปตาม career path แต่ลืมไปหรือเปล่า คือองค์บริษัทเนี้ยทาง HR เขาก็แจ้งผมว่า เขามีระบบ Talent ที่ดีมาก เขารู้ตัวนะครับว่าใครคือ Talent ใครคือคนที่จะต้องพัฒนา ใครคือคนที่ยังไม่มีศักยภาพ รวมถึงใครคือคนที่ผลงานแย่ในองค์กรด้วย แต่สิ่งที่ตามมาคือระบบ Reward ที่ไม่สามารถจะตอบโจทย์ตรงนี้ครับ ในไอเดียของผู้บริหารเองเนี่ยเขามองว่าคนที่เป็นคนเก่งนะฮะก็เก่งแล้วนี่ นะเขาพูดอย่างนี้นะเราดูแลเราพัฒนาเขาแล้วเขาเก่งแล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูแลหรือว่าพูดคุยอะไรกับเขามาก ฉะนั้นบรรยากาศขององค์กรในการดูแลรักษาคนเก่งเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่า คนเก่งสามารถที่จะมี authority บางอย่างในการทำงานด้วยตัวเอง ซึ่งก็เรียกว่าโอเคฮะคนที่เขาเก่งๆเขาก็มีอิสระในการทำงานเขาก็ชอบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปคือเรื่องของ recognition เราเข้าไปแตะในมุมของ satisfaction กับ engagement เนี่ยโดย focus group กับกลุ่ม talent ที่เขาบอกว่านี่คือ talent guy ของเขาเนี่ยนะฮะเราก็มานั่งคุยกันอยู่สักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ากลุ่ม talent เนี่ยเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผู้บริหารผู้จัดการ ไม่ค่อยใส่ใจเขาสักเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็บอกเองนะว่าเขาเข้าใจนะว่าถ้าเมื่อไหร่เขาถูกจัดเป็นคนเก่ง พอเป็นคนเก่งปั๊บผู้บริหารก็น่าจะให้ความไว้วางใจปล่อยค่อนข้างจะปล่อยนะครับไม่ได้เข้ามาควบคุมดูแลใกล้ชิด ซึ่งถามว่าดีไหมเขาตอบว่าอันนี้มันโอเค แต่สิ่งที่เขาอยากได้มากกว่านั้นก็คือคำว่า recognition การให้ความสำคัญกับเขาในฐานะที่เขามีตัวตนอยู่ในบริษัทก็พูดอย่างนี้เลยนะฮะมีตัวตนอยู่ในบริษัท คือเขามีความรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยมาบริษัทมาทำงานเหมือนเสมือนหนึ่งไม่มีตัวตนอยู่ในนี้ ผู้บริหารไม่ค่อยมาพูดคุย ไม่ค่อยที่จะมา ประชุมหรือแม้กระทั่งเวลาเขาทำงานโปรเจกต์บางอย่างได้ดีผู้บริหารก็ไม่เคยเรียกเขาเข้าไปชื่นชมหรือบอกว่าเขามีผลงานที่ดีนะทำโปรเจกต์ได้ดีแค่เพียงมองตายิ้มแล้วก็อาจจะบางคนนี่แทบจะไม่ได้เคยคุยกับนายตัวเองหรือผู้บริหารเลยด้วยซ้ำไปซึ่งตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการดูแล เขาไม่ได้รับการดูแลนะเขารู้สึกอย่างนี้จริงๆนะตัวกลุ่ม Talent เนี่ยเขาบอกอีกอันหนึ่งว่า ผู้บริหารเนี่ยมัวแต่ไปโฟกัสกับใครฮะกับพนักงานที่ไม่มีผลงาน เขาพยายามที่จะเข้าไปพัฒนาเข้าไปพูดคุยกับพนักงานที่อาจจะมีผลงานแย่หรือบางคนเนี่ยเป็นตัวปัญหาของบริษัทด้วยซ้ำไป Talent บางคนก็พูดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเนี่ยผู้บริหารเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าคนไหนเป็นพนักงานที่มีปัญหานะเคยเห็นเลยว่าผู้บริหารเนี่ยชวนเด็กคนที่มีปัญหานี่แหละไปกินกาแฟ ลงไปด้านล่างของตึกนะแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในร้านกาแฟบางวันผมก็เห็นเดินมาเนี่ยลงไปซื้อกาแฟก็เห็นผู้บริหารนั่งคุยอยู่กับน้องคนนี้ที่เขามีปัญหาในการทำงานกับบริษัทค่อนข้างเยอะ กลุ่ม Talent เองก็คิดเอานะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาทำงานดีดีมากด้วยแล้วก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Talent ด้วยนะแต่ผู้บริหารกลับไม่เคยชวนเขาไปกินกาแฟแบบนี้แต่ทำไมกับพนักงานที่แย่ๆกลับได้รับการเลี้ยงกาแฟจากผู้บริหารเขามองแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พอไปคุยกับผู้บริหารผู้บริหารก็บอกว่าไม่ใช่เราไม่ได้ตั้งใจเขาเลี้ยงกาแฟเพราะว่าอะไรเพราะเขาอยากจะคุยในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนนั้นซึ่งผมก็บอกว่าใช่ไงในเจตนาของคุณนะคุณไม่มีเจตนานะแต่คนอื่นเขามองเข้ามาเนี่ยเขารู้สึกทันทีเลยนะถูกไหมฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับว่าเวลาเราบอกว่า talent management เราพัฒนาเขาแล้วอีกคำหนึ่งที่เราต้องชัดมากก็คือเราดูแลแล้วก็บริหารจัดการรวมถึงเก็บรักษากลุ่ม talent เราอย่างไรเคสเนี้ยมีประเด็นเยอะครับ talent บางองค์กร ไอตัวรางวัลที่เป็นตัวเงินน่ะก็ไม่ได้ต่างกับคนที่ไม่ใช่ talent ยิ่งไปกว่านั้นบางองค์กรไม่ได้ต่างกับคนที่มีผลงานแย่ด้วยซ้ำไปในหลายๆ ครั้งที่ผมเคยเขียนบทความเคยเล่าให้ฟังใน PODCAST หรือแม้กระทั่งใน YouTube เนี่ยว่า A B C D E ถ้าเราจัดกลุ่ม A คือ Talent จริงๆ Key Talent เนี่ยเอ๊ะทำไมเราถึง Reward A กับ E ที่เป็นผลงานแย่สุดไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสนะฮะถ้ามันใกล้กันเนี่ยคนที่เป็น Talent เขารู้สึกนะครับว่า เขาเป็นไปทำไมเป็นแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างแถมยังต้องโดนพัฒนาโดนปั้นโดนมอบหมายงานที่มันยากๆท้าทายแต่สุดท้ายแล้วตัวเงินที่มันเป็น tangible reward ก็ไม่ได้ต่างยิ่งไปกว่านั้น intangible reward ก็ไม่ได้ต่างอีกเพราะว่าผู้บริหารมัวแต่ไปสนใจกลุ่มพนักงานที่ผลงานไม่ดีไม่ค่อยให้ความใส่ใจกับเขานี่คือสิ่งที่ talent ตัวจริงเขา feedback ให้ฟังนะครับดังนั้นเวลาเราจะบริหาร talent management เนี่ยท่านควรจะต้องแยกแยะให้ชัดนะฮะไม่ว่าจะเป็น reward ที่จับต้องได้มันก็ต้องต่างอย่างมีนัยยะสำคัญผมเคยแนะนำไปว่าพนักงานที่มีผลงาน E เนี่ย แย่สุดเนี่ยไม่ต้องไปให้อะไรเลยโบนัสก็ศูนย์ขึ้นเงินเดือนก็ศูนย์ซึ่งยุคนี้สมัยนี้เขารับได้แม้กระทั่งตัวพนักงานที่ผลงานแย่เองเขาก็รับรู้ได้เลยถ้านี่คือกฎเกณฑ์ที่เป็นที่ยอมรับของบริษัทนะฮะแต่ผู้บริหารกลับคิดไปเองหรือเปล่าว่า ถ้าเราไม่ให้พนักงานอาจจะเสียใจเอา <laughs> ก็ในเมื่อผลงานเขาไม่ดีตามที่เราตกลงกันไว้อะเขาก็ควรจะต้องเสียใจถูกไหมฮะเพื่อจะได้พัฒนากันในปีถัดไปเราไม่ให้แต่เราวางแผนพัฒนาเขาเข้าโปรแกรม Performance Improvement ก็ได้เพื่ออะไรเพื่อจะพัฒนาเขาให้เขามีผลงานที่ดีขึ้นพอผลงานเขาดีขึ้นในปีถัดไปเราก็มีรางวัลให้เขาตามที่เราตกลงกันเคสแบบนี้ผมว่ามันแฟร์ซะอีกแล้วมันจะดีกับคนที่เป็น Talent หรือคนที่เป็น Key Talent ของท่านด้วยนะเพราะอะไรเพราะเขารู้เลยว่ามันต่างจริง นะฮะ หลายองค์กรทีเดียวที่มัวแต่ไปกังวลกับคนที่มีผลงานแย่ที่สุดโดยยอมให้ซะหน่อยนึงไอ้คำว่าหน่อยนึงของผู้บริหารบางทีมันไม่หน่อยเหมือนกันนะฮะพอไปเทียบกับคนเก่งๆที่เป็น Key Talent เนี่ยกลายเป็นว่าการที่เรายอมหรือเราสงสารคนแย่แต่ไปทำให้คนยอดเยี่ยมมีปัญหาทันที คือเขาอาจจะหมดกำลังใจขวัญกำลังใจหายหมดปีถัดไปเขาอาจจะถอยฝีมือตัวเองลงมาเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรให้มันโดดเด่นก็ได้นี่เพราะว่าแย่ๆยังได้เลยโบนัสก็ได้ขึ้นเงินเดือนก็ได้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาจะต้องถูกพัฒนาหรือว่าเหนื่อยในการทำงานนี่แหละครับผมว่าไอ้ตัวประเด็นเรื่องของ การเก็บรักษาคนเก่งของเราเนี่ยถ้าเรามีกลุ่ม Talent เรามี Talent Pool แล้วส่วนใหญ่ระบบตรงนี้มักจะอยู่ในส่วนของ HRD ถูกไหมฮะ Human Resource Development แต่ HRD เองก็ลืมไปว่ามันคงต้องเชื่อมโยงนะกับ HRM ในส่วนของ Reward Management ด้วย องค์กรส่วนใหญ่ชอบแยกกันอะพอแยกกันปั๊บเนี่ยมีปัญหาทันที โอ้โหระบบ Talent นี่สุดยอดพัฒนา IDP ต่างๆนานาเข้มงวดลงทุนลงแรงกันมากมาย แต่สุดท้ายระบบ Reward หรือในส่วนของ HRM มันไม่ได้มาลิงก์กัน มันไม่ได้มาเชื่อมกัน สุดท้ายคนเก่งก็ไม่อยากเก่งนะฮะหรือบางคนก็เป็นคนเก่งจริงๆอ่ะเลยไปเก่งที่อื่นแทนที่จะอยู่กับบริษัทของเราเนี่ยนี่ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าถ้าเรามี Talent Management ในปีนี้จริงๆ ซึ่งปีนี้มาแรงมากนะฮะหลายองค์กรพยายามที่จะปั้นหาวิธีการพัฒนาคนเก่ง เพราะเขารู้แล้วนะฮะว่าปีถัดไปธุรกิจเขาอาจจะโตไปกว่านี้ได้ ถ้ามีคนเก่งๆอยู่ทำงานกับเขา ดังนั้นเขาก็เลยมีระบบระเบียบ Talent Career Path IDP ต่างๆ จัดเต็มเต็มที่ฮะ แต่อย่าลืมเรื่องของ Reward ด้วยนะครับ ก็คงจะต้องเข้ามาเชื่อมโยงปลั๊กเข้าไปให้มันสอดรับกับคำว่า Talent จริงๆ ใครคือคนที่ควรจะ Reward ใครคือคนที่ควรจะไม่ Reward แล้วก็เอามาพัฒนาเพื่อให้เขามีผลงานดีแล้วค่อยกลับมา Reward เขาใหม่ สิ่งเหล่านี้เราควรต้องโฟกัสไปที่ Talent ตัวจริงนะฮะ ประเด็นวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ